เวลาจะซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนก็ แจ้งไปว่า 1.5 ไมโครฟาราดนะครับ สภาพครับดูครับ บวมปูดขึ้นมาเลยฮะ ตรงนี้ฮะปูดขึ้นมาเลย นะฮะ นี่ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่เลยฮะดูสภาพ ใช้ไม่ได้เลยฮะจะระเบิดแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับหลัง DIY อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาก็ค่ำนะครับแต่ตอนค่ำก็จะอัดให้นะครับอัดคลิปลงนะครับ ก็จะ วันนี้ก็จะมาเคล็ดลับเกร็ดความรู้นะครับสำหรับคนที่มีพัดลมนะครับ ตอนนี้ร้อนมากครับ แอร์เสียเลยครับต้องใช้พัดลมละ ตอนนี้เหงื่อนี่เต็มเลยนะฮะ ก็คือวันนี้นะครับก็จะ พา เพื่อนๆนะครับ มา DIY นะครับก็คือพัดลมตัวที่มันเสียอยู่แล้ว อย่างเช่นมอเตอร์เสียอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเอาไป ซ่อมใหม่เนาะ แต่ว่าเรายังมีอะไรที่มันจะใช้งานได้นะครับอย่างเช่น capacitor นะครับหรือ C นะครับแล้วแต่ช่างเขาจะเรียกนะครับ ตัว capacitor นะครับวันนี้ จุดเด่นนะครับวันนี้เราจะมาแก้กันตรง capacitor นี่แหละเนาะว่า ไว้ทำอะไรนะครับว่าพัดลมทำไมมันหมุนช้า อยู่ดีพัดลมเราก็หมุนช้านะครับ หรือแบบ อยู่ดีๆก็แบบหมุนเอื่อยๆต้องเอามือปัดช่วยอะไรเงี้ยฮะนี่มีวิธีช่วยนะครับวันนี้ผมจะเอาพัดลมมาให้ดูนะครับก็คือพัดลมตัวหนึ่งผมไปเอามาจาก ห้องเก็บของแล้วกันเนาะถือว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ใช้อยู่นะครับ ก็เปิดโครงเลยนะครับแต่ว่า ก็คือเริ่มหมุนช้าเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมมันหมุนช้านะเกิดสาเหตุมาจากอะไรนะครับแล้วก็ เวลาเราแกะมาดูจะได้รู้ว่าเฮ้ยเปลี่ยนแค่ตัวนี้ไม่กี่บาทนะครับจริงๆเราเอาไปร้านก็หมด 200-300 นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนเองได้ก็ น่าจะประหยัดลงไปเยอะนะครับเยอะมากเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันเนาะ ว่า คลิปวันนี้นะครับก็ จะเป็นเน้น เอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ คือตอนนี้ไม่ได้ไปซื้อ อะไรที่ร้านอะไรนะครับก็อย่างเช่นร้านอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย แต่ผมมี พัดลมเก่าอยู่ตัวหนึ่งแต่มันน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วล่ะ ไม่คุ้มนะครับ ก็เลยเอามารวมเป็นตัวเดียวนะครับโดยใช้อะไหล่ของเขานะครับตัวเก่านะครับมาแทนนะครับงั้นมาดูเลยละกันเนาะ ครับผม โอเคครับก็จะมาดูนะครับนี่พัดลมตัวที่ผมเอามาจาก ใน ที่เก็บของแล้วกันเนาะ จะทิ้งแล้วอะ มันใหม่อยู่นะแต่ว่า มอเตอร์น่าจะเสียนะครับยี่ห้อก็ไม่บอกดีกว่าเนาะ ดูจากสภาพแล้วฮะเนี่ยมีใยแมงมุมอยู่เต็มนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพัดลมตัวที่ ผมจะเอามาเปลี่ยนนะครับ ถัดมาครับก็เป็นพัดลมตัวที่ผมจะมาเปลี่ยนเนาะนี่ครับ สภาพนะครับ อันนี้จะลองซ่อมดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันเปิดแล้วมันช้าจริงไหมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้อาการก็คือเปิดแล้วช้ามากนะครับใบพัดก็จะหมุนเอื่อยๆนะครับ โอเคนะครับว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนเนาะเดี๋ยวมาดูกันก่อน ก็ตัวนี้ก็นะครับก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับก็ ใบพัดก็จะหมุน ลื่นอยู่นะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันหมุนช้า นะครับ นี่ครับสภาพนะ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เอามาซ่อมนะครับเพื่อจะใช้ ในช็อปแล้วกันเนาะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า มันช้าจริงไหมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เนี่ยกดเกียร์หนึ่งนะฮะ นี่ฮะ หมุนประมาณนี้ฮะ เนี่ย ดูความแรงครับโอ้โห ถือว่า ช้านะครับสำหรับหนึ่งนะครับ อันนี้สองนะครับก็จะมีเสียงนะเพราะว่ามันฝืดนะครับมันรันไม่ออกนะครับ สองนะครับ ดูสาม สามนี้แบบ ออกตัวได้แต่ว่าก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้วิธียังไง ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับที่มันช้านะครับเพราะอะไรฮะ เพราะตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า capacitor หรือ C นะครับ อันนี้ค่าของ C ตัวนี้อยู่ที่ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับบวกลบ 5% นะครับ ไฟ 400 รับไฟ 400 โวลต์นะครับ AC นะครับ ก็ 50/60 เฮิรตซ์นะครับ เวลาจะซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนก็ แจ้งไปว่า 1.5 ไมโครฟาราดนะครับ สภาพครับดูครับ บวมปูดขึ้นมาเลยฮะ ตรงนี้ฮะปูดขึ้นมาเลย นะฮะ นี่ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่เลยฮะดูสภาพ ใช้ไม่ได้เลยฮะจะระเบิดแล้ว โอเคเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ โดยที่เราจะมาเอาจาก พัดลมตัวนี้นะครับที่มัน เสียแล้วเนาะ ถือว่าเสียแล้วแล้วกันนะผมจะมาแกะเอาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ มาเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ ตัวที่มันบวมนะครับเดี๋ยว แกะเลยแล้วกันนะครับ ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าเท่ากันไหมเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้ค่าเท่าไหร่ โอเคนะครับค่าก็ 1.5 ไมโครฟาราดใช้ได้นะครับ ตัวก็ยัง ไม่บวมนะครับโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ไปเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยนะครับ นี่ตัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวถึงมาต่อใหม่นะถ้าจะซ่อมเอานะครับ นี่ได้มาแล้วครับ นี่ครับ 1.5 ไมโครฟาราด350 โวลต์นะครับ 50/60 เฮิรตซ์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่จะเอามาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเข้าไปเลยครับหมุนไว้ที่เดิม อันนี้ตัวเก่านะมันจะบวมเป่งเลยเงี้ยดูดิ จะระเบิดแล้ว นูนขึ้นมาเลย โอเคเดี๋ยวต่อสายนะครับแป๊บนึง โอเคนะครับ ก็ จะเริ่มกันเลยนะครับ นี่สวมไปก่อนเนาะ ก็ต่อกันนะครับแดงๆนะครับ ดำๆนะครับ เดี๋ยวใส่ปอก ตัวนี้นะครับด้วย หัวแรงครับจีนะ นี่นะครับก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็นี่มารูดมานะครับ ก็รูดมา โอเค ครับผมประมาณนี้ครับนี่ครับ ดูได้ครับ นี่ ต่อเรียบร้อยครับตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูครับว่าแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือ modify นะครับ พัดลมนะครับจากที่ช้าๆนะครับให้เร็วขึ้นนะครับ แค่เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเคครับมาเทสสอบกันดูนะ เอาไปดูกันครับ นี้ที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือ C ที่เราเปลี่ยนนะครับนี่ ไม่บวมแล้วนะครับอันนี้ก็ แกะมาจากตัวนั้นครับตัวนั้นนะครับพัดลมตัวนั้นนะครับ เอามาใช้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันดูครับ นะครับ speed ที่1นะครับ ช้าสุดนะครับตัวนี้ ออกตัวแล้วเห็นไหมฮะ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ขึ้น1นะครับนี่ ตอนแรกไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ มาดู2นะครับ ดีครับดูครับ speed 2ครับมองไม่ทันเลยฮะ ดูนี่ฮะ โอเคงั้นมาดู speed 3ดูแล้วกันเนาะ โอ้โห อย่างแจ่มครับ เร็วมาก ดูนี่ฮะ อันนี้ครับกระพืมเลยครับ กระพรึมกระพรึม แรงจริงๆครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะลองไปใช้ดูก็ ทดสอบได้นะครับถ้ามีตัวพัดลมเก่านะครับแล้วพัด ตัวถ้าเผื่อว่า C นะครับ capacitor เราบวมหรือเสียอย่างเงี้ยค่ามันเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะทำให้พัดลมมัน โอ้โหขอปิดหน่อยนะ มันเร็วมากครับเสียงมันดังนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับลงมาคอมเมนต์ได้นะครับหรือต้องการ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวจะลงการ ตรวจซ่อม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือจะเป็น DIY นะครับหรือจะเป็น อะไรที่มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ จะลงได้เรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้อลัง DIY ด้วยนะครับผม งั้นก็คลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ แรงจริงนะเนี่ย